สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดี
หลบลมก่อนค่ะ มื้อนี้ยังมาลมกระดอกกระเดือแท้พี่น้อง ปานพายุอันอีหยังกะละทอร์นาโด <laughs> บะลึงปึงปังพังเหมิดค่ะ บ้านสาวเฉิ่มเนาะค่ะ หม้อแหกแต่กระโปงปิวหมดเลย ลมหนาวลมซานี่แหละเด้อพี่น้อง มาค่ะ คนก็หลายใจอยู่ดอกค่ะ ผู้ลังคนเนาะ
เลยครับ
<laughs> เมนูมื้อนี้สิแกงปลาค่อเด้อค่ะ ปลาค่อเฮาหามานั่นล่ะ เครื่องก่อนนะค่ะ ตะไคร้ พริกสด ข่า บักกอก เอ้ย บักกอกบีบกันเด้อเนี่ย บักกอก บักกอก แล้วก็บักขามเปียกเนาะค่ะ พี่น้อง ใส่ลงไปเลย เกลือเด้อค่ะ เกลือ ชูรสหน่อยนึงค่ะ น้ำปลาร้าเฮาค่ะ จองหนึ่ง หม้อเดือดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เฮาก็ตามด้วยปลาค่อเด้อค่ะ ปลาค่อหรือปลาช่อนเนาะ ที่ว่าเฮาไปงมเอานั่นแหละพี่น้องเนี่ยค่ะ ไปหามา คิดอยากแกงปลา ตอนนี้จะกินปลาอยู่แน่ ไอปลาเลื่อยแน่ เพราะว่ากินยานำ ส่วนหนึ่งสาวเฉิ่มกลับไปตากแดดไว้ทอดค่ะ ปลาค่อไม่ได้ขายเพราะว่ามันบ่หลายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ใส่ปลาเรียบร้อยแล้วกะรอปลาสุก เฮาก็เตรียมซิมเบิ่งแล้วก็เตรียมผักอีตู่ไว้แล้วเนาะค่ะ สุกแล้วบัดนี้พี่น้อง ปลายามนี่มันปลาแซ่บอยู่เลยเนาะ ข้าวไหม้ปลามัน ผักอีตู่ลงไปแล้วเด้อค่ะ อีตู่ที่เฮา เบี้ยผักอีตู่ยังบ่ได้เลยปีนี้ รอรถไถมาแล้วนี่แหละ ปรับเรียบร้อยแล้วก็สิเริ่มปลูกสวนแล้วค่ะ
เรียบร้อยนี่มัน
เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แกงปลาค่อนี่ บ่แม่นปลาค่อใหญ่ แกงปลาค่อใหญ่ แกงปลาค่อปลาค่อนเฮาเนี่ยค่ะ พุ้นน่ะ ไปกินข้าวบัดนี้ค่ะ ไปเบิ่งเมนูต่อไปเลยเนาะค่ะ มาแล้วค่ะ เมนูเฮามื้อนี้ก็สิมีแกงปลาค่อที่เฮาแกงไปเนาะค่ะ แล้วก็ทอดปลาค่อน้อยเนี่ยพี่น้อง ปลาค่อนที่สาวเฉิ่มไปเอามาก็จะเป็นปลาค่อแล้วก็เอานำมาแผ่แบบนี้นะค่ะ นี่แหละ ได้ส่ำนั้นล่ะ มันก็เลยบ่ได้ขายเนาะค่ะ แล้วก็จะมีไข่ต้ม กุนเชียงค่ะ ตำบักแตงเด้อค่ะ แซ่บๆ นัวๆ ยามมื้อเช้า
ลมเต้เขา
ลมกระดอกกระเดือพี่น้อง มึงดูค่ะ เยิ้มๆ ตำบักแตงนี่มันมอนคอดีเด้ อ้าว บัดนี้พี่น้องมากินข้าวนำกันบัดนี้ค่ะ มาเด้อค่ะ บัดนี้พี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ แซ่บๆ เนาะ เบิ่งเมนูเฮาหลายอย่างเลยมื้อนี้ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ได้ติดไมค์ไว้นำ เพราะว่า
ครับ ลม
ลมแฮงหลายพี่น้อง ลมคักลมแน่พุ้นนะ รุ่นแบบ เอา ฉันบอกเอานั่นเต็งอันขากล้องไว้ในสั่น
ไป
เบิ่งกล้องสิล่มเด้อ เบิ่ง มาเด้อพี่น้อง คือแกงปลาฮ้อน ตักล้นก็บ่ได้ บักส้ม บักขามกับบักกอกใส่กันเนี่ย ส้มจี๊ดเลย มอนคอเดียว เยี่ยม
ครับ โต๊ะหมุนครับ
ต้มปลา เนี่ยกินได้หลายเนี่ย ย้อนว่ากินคนละแบบกันเนี่ยค่ะ บางอย่าง คือสาวเฉิ่มสิละมักอย่างหนึ่ง ลาวก็มักอย่างหนึ่ง แซ่บหลายค่ะ
มันคือเรื่องแบบแม่นเยอะ แล้วก็ลิงอะ
ใส่ยามนี่ก็บ่เป็นหยังดอก เทื่อยามฝนมา ย่านฟ้าผ่าเพิ่น มาเด้อค่ะ พี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ กินข้าวเช้ามื้อนี้ ลมกระดอกกระเดือก พาไปท่งให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ลมอยู่หน้ากว้าง
ต้นไม้ต้นไหลจนง่ากว้างหมด อ้าย มีแฮง ได้มาหลายๆเบิ่งลูกค่ะ แต่ว่าก็ทอดกินอยู่เรื่อย
เมื่อเดือนนี้หรอ
หมดแล้วบัด บ่หมดแล้วมื้อนี้ก็เฮ็ดอีกแล้วเด้
อืม
<laughs> 10 กว่าตัวนึงหรอกหรอวะมื้อ เอามาแกงแล้วกัน
ให้ตรงน้ำ
จ้ะ ซ้ำนี่กำลังต้มป่นแซ่บคือกันเด้อค่ะปลาคอน ต้มป่นแซ่บคือกัน ตัวใหญ่ๆเพิ่นบ่ค่อยมาต้มป่นดอก
เขาให้มันยังไง
เอ้า นี่ต้องว่าเอาแต่น่ะ
อืม ว่าเห็นเพิ่นเอาขึ้นถึง
รถไปเลย
ว่า
เอาแล้วขี่ไปยัง
มันไม่หนา
โอ้แล้วเอารถไปน้ำปังพุ่นบ่
มันจะเอาลงให้เราอยู่ให้เราขี่รถไปรับกันมา
ให้น้ำปังนี่แหละพี่น้องมัน แล้วก็ตังไรงัวไปรถมา
มันต้องแดงตรงไหนเนาะ
แซ่บหลายพี่น้อง แล้วน้าเปียกับใส่น้าปัง แล้วน้าปังก็ใส่น้าเปีย เช้านะ
เอาหน่อย
ให้น้าเขาน้ำหลายบ่
ไหนเนี่ย
ปีที่แล้วยังเลยไปเก็บอีหยังก็ หอยออกเยอะ
สูบออก
ของน้ำเมียนว่าเป็นบกแล้วบ่
มันจีป่ะ
บ้า
น้ำกินครับ
แซ่บพี่น้อง โอ้ไม่แห้ง กินคำใดมันอุ่นๆร้อนๆเนาะ จะไม่แห้งดิ ปีนี้ไม่ได้เอาอหย่างก็
เสียงลมหมดแหละ ไม่ได้เอาอย่างเดียว
ไม่ได้มันไปไล่น้าปังเนาะ แล้วหัวเป็นน้ำหรือเปล่า
บ่อยู่
ตะกี้โจรลักรถไถก็หลายหลายเด้อพี่น้อง
เมื่อกี้ครับ เอาไว้บ่ได้มันหอดเอาหัวแล้ว
คนไปเฮ็ดอหย่างครับ คนไปเฮ็ดน้ำปังทงหนึ่งเครื่องหนึ่ง บางทงสามเครื่องก็มี อยากให้โจรไปลักของน้านักเลงอยู่จังซี่เนาะ ที่เพิ่นเฝ้าอยู่นะละโจรไปลักเนี่ยเจอดีแน่นอน
เพิ่นก็บ่ไปน่ะ
เพิ่นก็รู้อยู่ติ
ก็รู้อยู่
โจรเจอนักเลง
มันไปสู้ไปลักเลยเพิ่นก็เจ้าต้องไปเบิ่งหลายมือเขาเนี่ย
มันค่อยม้วนถูกครู
โจรก็บ่นักเลงล่ะโจรก็ไปลักซื้อเนาะ
บางทีก็กินปลาทอด เพิ่งกินแล้วก็เพิ่งภูมิใจ
โอ้โหบ่สิแล้ว
ให้ได้จังไหนเนาะ น้อยๆ
บ่สิแล้ว แล้วนั่นก็เตะกล้องแล้ว นอนลง
ไป มันเตะกล่อง
นอนลงล่ะเด้
นางบอกไงอยู่ ว่ามันรักมีลูกอีกแล้วบ่
บ่มี
แน่นละ กินเอากินเอาจนแน่นพี่น้อง น้ำบกดี
ลมเนาะลมแรงวะ ลมแรงมันเลยแห้งขอด เห็นปลาละสาน้ำมันเลยเห็นปลาละ
สวัสดีกัน แซ่บ
เพิ่นสูบเป็นยังมื้อแลงนอนน้ำอ่ะตบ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 เบิดคืนเมื่อเช้ามันบ่ปิดแต่เช้า
นี่บ่
มันก็บ่ปิดแต่มื้อเช้านั่นมามันฮ้อนบ่แล้วไทยฮ้อน
เมื่อวานนี่สลบเลย
ไปขุดเสาแล้วละ
พอละอ่ะ อีกแล้ว ทำไม่แกงแล้วกับมัน ทำไม่แกงกับบ้ามอนของ <coughs> บ่มีแกงกับบ่เมาคอ บ่มีตำกับบ่ครบรสเนาะ อิ่มแล้วเด้อบัดเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ สาวเฉิ่มกับพามากินข้าวกินน้ำกับข้าวเช้านำกันเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ เมนูง่ายๆบ้านเฮานี่แหละเนาะ มีโอกาสก็มากินนำกันเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ